ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบค่ะ ค่ะพ่อป๊อบนี่ก็เป็นนักสูตรคำนวณเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใด เป็นไปเป็นมาแบบใด เฮาก็ไปติดตามเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อป๊อบค่
ครับสวัสดีครับเอฟ ซี ครับ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
ลุงปอบค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะพ่อป๊อบนี่เพิ่นก็เป็นนักคำนวณค่ะท่านผู้ชม งวดนี้พ่อป๊อบเพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้คุณพ่อเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ เป็นจั่งใดคุณพ่อ
ก็คือเก่านะเลขก็น้อยๆคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
บ่มีหลายตัวหรอกซ้ำๆเก่านั่นล่ะแต่งวดนี้มันเลขจากอยู่ต่ำ
ค่ะ
มันสูตรคำนวณนี่เลขเด่นมันเด่นหนึ่งเด้
เด่นหนึ่งเนาะ
เด่นหนึ่ง
ร่องศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคือประกบให้แล้วก็มันจะมีมันสิมีมันสิมีสิบหก
เด่นหนึ่ง
ประกบให้แล้ว
กับ แม่น
ค่ะ
มีหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งหกกับหนึ่งแปด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้มักศูนย์ก็คือศูนย์หกศูนย์แปดนำ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวลอกเลขศูนย์
เด็กศูนย์เป็นตัวรองเนาะ
แม่น
เด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็แปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์
กับแปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหกเนาะค่ะ
ครับคือหาลอตเตอรี่ในแนวทางว่า
ค่ะ
เอาหาหนึ่งกับศูนย์ไว้
ค่ะ
เอาไว้เป็นแนวทางไว้จักตัวจักใบจักใด
ค่ะ
แต่วิ่งนี่วิ่งวิ่งศูนย์เลยกับหนึ่งเลยวิ่งหนึ่งเด่นหนึ่ง
วิ่งศูนย์เนาะ
วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งเลยเพราะว่ามัน
ค่ะ
วิ่งหนึ่งกับศูนย์เลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดคุณพ่อฝันบ่
บ่ฝันเลยช่วงนี้นอนดึกหลายนอน
มิดเลยเนาะ
มิดมีแต่คำนวณคือ
มีแต่คำนวณล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยคำนวณล้วนๆ
ค่ะ
ค่ะ มั่นใจตัวใดคุณพ่อ
มั่นใจสิบกับสิบหกแล้ว
มั่นใจสิบกับสิบหก
เนี่ย
สิบกับสิบหกเนาะเลขมั่นใจค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจับลอตเตอรี่ก็พ่อป๊อบก็จับแนวทางให้สามตัวสองคุ้มเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับสองคุ้ม
แปดหนึ่งศูนย์กับแปดหนึ่งหก
ครับ
เป็นจั่งใดคุณพ่อได้จักใบสองใบล่ะบ่งวดนี้
ได้แล้วครับ
ได้ตัวใดคุณพ่อ
อ๋อ
<laughs> ได้แปดศูนย์หกกับแปดหนึ่งหก
แปดศูนย์หกกับแปดหนึ่งหกเนาะ
เพราะว่าเน้น
เลขลอตเตอรี่ของคุณพ่อเนาะ
เพราะว่าเน้นเน้นเท่านี้
ค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นตัวนิ่นเนาะ
ได้จักใบล่ะคุณพ่อ
ครับก็พอเรื่อยๆก็ซื้อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
<laughs> จักใบ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเรื่อยๆก็ซื้อไปแต่ว่าถือกับโตมักเนาะ
ครับแต่แต่เบิ่งว่ามีศูนย์มีแปดแล้วก็มีหนึ่งแล้วก็มีหกจั่งซี้ก็คือซื้อหมุนเวียนอยู่นั่นล่ะตลอด
ค่ะ
แต่ว่าลุงนี่สิซื้อจะเลขเจ้าของเฮ็ดเนาะ
แม่นครับซื้อแต่เลขคำนวณเจ้าของ
ค่ะ ซื้อแต่เลขคำนวณเจ้าของ
แต่ว่าแต่คือทางบ้านเนี่ยแต่เขาวิ่งก็คือสิเล่นเลขวิ่งอย่างเดียวเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้มันบ่มีเลขวิ่ง
มันบ่มีเด็กวิ่งเนาะทางนี้เนาะ
ทางนี้ เพิ่นเล่นแต่หวยรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อเลขวิ่งกัน
เน้นแต่ลอตเตอรี่กันเนาะคุณพ่อเนาะ
ถ้าวิ่งก็วิ่งหนึ่งกับศูนย์ไว้ม่วนนั่นก็ซื้อโต๊ดซื้อเต็งไป
ค่ะ
ค่ะ
นิดๆหน่อย
จับเลขท้ายสามตัวสองตัว
ค่ะ
ๆครับ
ไปเนาะคุณพ่อเนาะเลขหน้าก็ได้เนาะเพื่อมีโชค
เท่านั้นแหละครับ เลขหน้าก็ได้ เลขหน้าก็ได้เลขหลังก็ได้
เอาตามรางวัลลอตเตอรี่เพิ่นนั่นล่ะ
เอาตามที่มันแนมเห็นซ้ำมีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแต่บ่มีก็คือบ่เอา
ค่ะ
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 เท่านั้น
ค่ะเพราะว่าเฮ็ดออกมาเองสื่อเองเนาะ
แต่
ครับเฮ็ดของตัวเองซื้อเอง
ค่ะ แต่ว่าแต่ละงวดนี้คุณพ่อก็ถืออยู่แม่นบ่ค่ะ
ถือ
ค่ะ
ถือใต้ดินเนี่ยก็ถือบ่หลายเพราะว่าเหรียญบ่หลายบ่ค่อยมักซื้อหลายใต้ดินเทื่อละ
ค่ะ
ค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาท
ค่ะ
เบิดถือก็สิบบาทเท่านั้นยี่สิบบาทเท่านั้นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็
แต่ว่าทางช่อง
สนับสนุนก็สลากกินแบ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ทางช่องเองสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อ่าในแนว
อ่าจั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อนี่เพิ่นก็คำนวณมานี่ยี่สิบสามสิบปีแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ขอให้ คำนวณมาตลอดแหละแต่ว่ามันก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ
บัดได้บัดบ่แต่ว่าถ้าเลขวิ่งนี่มันอยากมันอยากบ่อยมาก
ค่ะ
บางเทื่อมันก็เข้าไปเทื่อละสิบงวดจั่งซี้มันพลาดไปงวดหนึ่งสองงวดมันเข้าไปสามงวดมันพลาดไปจั่งซี้
ค่ะ
คือเด่นๆเลยที่เท่าที่พ่อคำนวณมานี่คือเลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวิ่ง
ค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลขวิ่งก็ลองจับเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่าถ้าให้พ่อเพิ่นคำนวณโดนจังสิมีโอกาสเข้าเนาะ
ครับ
ทุกเที่ยวนี่ก็สิมาเอาไว้เกินแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ปล่อยให้พ่อเพิ่นคำนวณก่อนค่ะจังได้มาเอาน้ำเพิ่นเนาะ
เพราะว่าคำนวณ
ค่ะ
เอาให้ชัดเจนก่อนค่ะ
ให้น้อยที่สุดแล้วก็ให้ให้พลาดยากนะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ให้มันมาตรฐานไปเลย
ให้พ่อเพิ่นกันกองคักๆเนาะ
ค่ะ
สูตรของเพิ่น
ศู ตัวนี้ล่ะเลขคำนวณ
ค่ะ
น้อยๆ
แต่จังไดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มักก็ลองจับเล่นเสี่ยงเล่นกับคุณพ่อเบิ่งค่ะท่านผู้ชมผู้ใดพ้อลอตเตอรี่ก็จับไว้ผู้ละใบสองใบลองเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็มาแบ่งปันแนวทางนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อป๊อบหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความ สูตรคำนวณของคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
คลิปนี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขของพ่อปอบค่ะ เป็นสูตรคำนวณของพ่อปอบเนาะค่ะ กะ เลขสูตรคำนวณของเพิ่นเด่นหนึ่งค่ะล่องศูนย์ค่ะ วิ่ง หนึ่งวิ่งศูนย์เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็นิ่น หนึ่งหกนิ่นสิบหกค่ะกะ นิ่นสิบค่ะ หนึ่งแปด กะศูนย์หกศูนย์แปดค่ะแปดหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งหกค่ะ ค่ะเลขลอตเตอรี่ของเพิ่นกะเพิ่นซื้อไว้เนาะค่ะกะแปดศูนย์หก แปดหนึ่งหกค่ะ ค่ะสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับสูตรคำนวณของพ่อปอบเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ